คนแบบไหนที่จะได้กุมหัวใจของคุณค่ะ มาเช็คดวงไปกับหมอดาวนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักใครยากนะคะ หรือยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใคร จากอดีตที่เลวร้าย หรือว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะดึงใครเข้ามาในชีวิต เราจะมาลุ้นกันสำหรับคนโสดนะคะ ใครลักษณะแบบไหนนะคะ ที่จะได้กุมหัวใจของคุณในอนาคตนะคะ อุ้ย คนในเครื่องแบบว่านะคะตำรวจทหาร นายช่างนะคะ คนทางไกล นักเดินทางนะคะ แน่นอนนะคะ คนจะต้องเป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้ เป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็หนักแน่น เป็นคนที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะคะ อดทนถึงจะเป็นคนที่จะเอาชนะใจคุณได้หรือกุมหัวใจของคุณได้นะคะ ใบที่สอง เงินค่ะ คุณไม่ได้หน้าเงินนะคะ หมอดาวยังไม่ได้บอกเลยนะ คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่มั่นคง สองเป็นคนที่นะคะ มีลักษณะเป็นผู้นำสูงนะคะ มีฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ ทำไงได้เนาะคุณอุตส่าห์ครองโสดมานานคุณก็ต้องหาคนที่ ดีที่สุดให้กับตัวเองมันก็ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ คนลักษณะนี้จะกุมหัวใจของคุณได้ ก็คือจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็นะคะ คุณวุฒิจะต้องสูงกว่าคุณนะคะ คุณจะต้องพึ่งได้ แล้วก็ต้องเปย์คุณด้วยนะคะ ถึงจะกุมหัวใจของคุณได้ แล้วก็จะต้องมีความยุติธรรม เด็ดขาด แล้วก็เป็นคนที่จะต้องมีฟอร์มมีอีโก้พอสมควรคุณถึงจะชอบ คุณชอบคนขี้เก๊กเหรอคะ อะ ยังไงก็สเปคของใครของมันนะคะ ไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะ แสดงว่าคุณเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบคนที่นะคะ เก่ง ฉลาดไหวพริบดี มากความสามารถ คนมีฐานะการเงินมั่นคง และเป็นคนที่จะดูแลคุ้มครองคุณได้ คนคนนั้นจะต้องมีหน้าที่การงานที่ดี เป็นตำรวจทหารนายช่างนักกฎหมาย หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับบ้านเมือง เป็นคนใหญ่ เป็นผู้ใหญ่นั่นเองเนาะนะคะ คุณลักษณะนี้ถึงจะได้กุมหัวใจของคุณในอนาคต ใช่ไหมคะหมอดาวทายถูกไหม ถ้าถูกบอกกันด้วยนะคะ ใครมาเจอคลิปนี้แสดงว่าคุณเป็นคนที่รักใครยาก นะคะ แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองเสมอ และสิ่งนั้นจะต้องดีที่สุด เพอร์เฟกที่สุดนะคะ เก่งฉลาด เป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็โปรไฟล์จะต้องดีมากๆ ถึงจะกุมหัวใจของคุณได้ค่ะ